ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Macbook Pro สิบหก นิ้วตัวนี้เป็น เอ็ม ทู นะครับ เป็น เอ็ม ทู Max ปัญหาก็คือนี่ น่าจะเกิดมาจากการกดทับนะฮะ เป็นเส้นเลย นี่เวลาเรากดก็จะเป็นลายแบบนี้แล้วดับไปเลยนะครับ แล้วปิดฝา แล้วเปิดใหม่อีกรอบมันก็จะโชว์ภาพขึ้นมา ตัวนี้จอค่อนข้างใหญ่นะครับ เวลาใช้งานก็หลีกเลี่ยงการกดทับ การกดกระแทกจากตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ เจอค่อนข้างเยอะ ผมตีให้ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของจอแตก ป่ะ เราไปเปลี่ยน แอล ซี ดี กันเลย ไปแกะฝาหลังก่อน ก่อนอื่นนะครับ น็อตก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวด้านหลังนะครับ จะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดสอง ที่ใช้ไขตัวนี้ จอที่ใช้สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Sharp นะครับ สิบหก นิ้วเนี่ยจะมีตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ในส่วนของตัว แอล ซี ดี ด้านในก็ยังสะอาดอยู่นะครับ ฝุ่นต่างๆก็ค่อนข้างน้อยอยู่ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแกะตัวก้าน Wi-Fi เพื่อจะทำการถอดจอออกมา แล้วก็จะทำการเปลี่ยน แอล ซี ดี นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ ตรงแพเนี่ย เวลาใช้งานก็พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องฝุ่นกับความชื้น เวลามันไหลเข้ามาแล้วมันมาบดถูกับในส่วนของแพเนี่ย โอกาสเสียค่อนข้างเยอะ อ่ะตัวนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ผมให้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ในกรณีที่ลูกค้านัดล่วงหน้ามา แกะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านล่างก็จะมีแผ่นแบ็คไลท์ที่ทำหน้าที่กระจายแสงสว่างก่อนอื่น แล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดพวกฝุ่นต่างๆ อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยเพื่อจะวางจอชุดใหม่เข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Sharp นะครับ Sharp ที่ผลิตให้ แต่ถ้าเป็น สิบสี่ นิ้วเนี่ย ก็จะมี แอล จี มี บี โอ อี แล้วก็ Sharp ที่ผลิตให้กับทาง Apple ของเราก็จะอยู่รามคำแหงนะครับ ลูกค้าสามารถ search บน Google Map ได้เลย BBMac Service ก็จะขึ้นแผนที่ หรือท่านใดที่ ต้องการทราบข้อมูลก่อนว่าของลูกค้าเนี่ยเป็นเครื่องรุ่นไหนอาการเป็นอะไรยังไง สามารถโทรสอบถามเราก่อนได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ fix cost ว่าเครื่องของเราเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่สำหรับเปลี่ยน part อะไหล่ชิ้นนั้นๆนะครับ แล้วก็สาขารังสิต สามารถ add ไลน์ add ได้เลย ก็จะเป็น at sign BBMac Service โอเค ก็ขึ้นภาพมาประมาณนี้ ก่อนที่เราจะทำการติดกาวเข้าไปเนี่ย ก็จะมาเช็คในส่วนของ พวกคราบฝุ่น ต่างๆก่อน ก่อนที่เราจะวางลงไป อ่ะ ตัวนี้เราก็ มา เปลี่ยน เรียบร้อยแล้วครับ ประกอบเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาทำการ test กันว่าเป็นยังไง ตัวจอ Macbook ทุกตัวนะครับ ถ้าลูกค้าซีเรียสเรื่องสี เราก็ทำการ calibrate เกลี่ยสี ให้มันเป็นสีที่มาตรฐานที่สุด และสีที่ตรงที่สุดนะครับ เพื่อจะใช้งานได้อย่างสะดวกเวลาเราทำสีออกมาบางทีสีดำมันก็จะไม่ออกเป็นเฉดสีเขียว ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน BBMac Service ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเครื่อง Mac ทุกตัวทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเราได้ ไม่ว่าจะ ช่องทางเพจร้าน ไลน์ แอดหรือโทรเข้ามา ทางเรายินดีให้ข้อมูลนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ